ค่ะ วันนี้ย่าจะมาปลูกผักชีเพิ่ม อันนี้ย่าก็ใส่ ย่าปลูกไว้แล้วตะกร้าหนึ่ง แต่ว่า จะปลูกเพิ่ม เพราะว่าอันนั้นโตแล้ว พอย่าว่าจะปลูกไล่ๆกันก็คือจะอันนั้นกินหมด อันนี้ก็จะได้กินต่อได้เลย ย่าก็จะปลูกไล่ๆกัน อันนี้ผักชี เม็ดเมล็ดผักชีย่าก็ แช่น้ำไว้แล้วคืนหนึ่ง แล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ผึ่งลมไว้ แล้วย่าจะมาฝังเพื่อให้เขาโตไล่ๆกัน เราจะได้มีผักชีกินทั้งปี ย่าก็หยิบออกมาแล้วย่าก็เนี่ย ย่าก็จะฝังไปสัก กระถางนี้สัก 4-5 หลุมเนี่ย ย่าก็จะฝังไปอย่างนี้ หลุมละต้น2ต้น เม็ด2เม็ด นี่ ถ้าเกิดเราฝัง ต้นเขา ถ้าเกิดเราฝังเป็น กระถางหนึ่งไม่กี่ต้น ต้นเขาก็จะอวบใหญ่ อันเนี้ยย่า จะทดลองให้ต้นอวบใหญ่เนี่ย ย่าจะฝังแค่ไม่กี่เมล็ดเนี่ย ย่าว่า เนี่ย เดี๋ยวเอาอีกสัก2หลุม หลุมละ2เม็ด เพื่อให้เขาได้ต้นอวบใหญ่ อันเนี้ย แล้วเดี๋ยวย่าก็ เอาใบไม้แห้ง เอาใบไม้แห้งมาคลุม เพราะย่าไม่มีฟาง เนี่ยฝังได้เลย อันนี้ เอาสัก2เม็ด ย่าก็จะฝังแล้วก็ให้เขาโตขึ้นมา อันเนี้ย อันนี้ฝังอย่างนี้เลย อันนั้นโตแล้ว ที่ย่าปลูกไว้โตแล้ว ย่าก็เลยว่าต้องปลูกเพิ่มเพื่อให้เขากินไล่ๆกัน เราจะได้มีกินทั้งปี ไม่ต้องซื้อเขา เพราะยุคนี้ออกนอกบ้านไม่ได้อยู่ อันนี้ย่าก็เลยว่ามาปลูกผักชีเพิ่มเพื่อให้ได้ เดี๋ยวย่า จะไปให้ดูอัน แรก ตะกร้าแรกที่ย่าปลูกไว้ และอันนี้ย่าก็จะมาปลูก เพิ่ม เดี๋ยวย่าต้องเอาใบไม้มาคลุมหน่อย ถ้ามีฟางนะ เอาฟางคลุมจะดีมากเลยอ่ะ ย่าก็เลยว่าต้องปลูกเพิ่ม เดี๋ยวจะหากระถางปลูกอีก ย่า อันเนี้ย ย่าก็ อันนี้หัวไชเท้าย่าก็ ไม่เหี่ยวเลย ย่าย้ายเนี่ยไม่เหี่ยวเลย หัวไชเท้าย่า ไม่เหี่ยวเลยเนี่ย <laughs> เป็นหมดเลย 4-5 กระถางนี่เขียวไปหมดเลย เดี๋ยวย่าจะไปให้ดูอันเก่า อันนี้อันเนี้ยตะกร้าแรกที่ย่าปลูก โตช้ามากเลยอ่ะเนี่ย ย่าปลูกไว้เนี่ย อันแรกอันนี้โตแล้ว โตช้ามากเลย อันนี้ สองตะกร้า ตะกร้านี้ไม่ค่อยงาม อันนี้มันเป็นเริ่มแรกย่ายังทำไม่เป็นไง ย่าก็เลยเนี่ยอันนี้พองามอยู่นะ อันนี้พองามอยู่เนี่ย แต่เพราะว่ามันมีตะกร้าเดียวไง ย่าเลยต้องไปปลูกเพิ่ม เดี๋ยวย่าก็จะปลูกเพิ่มเรื่อยๆ เพราะว่าพอตะกร้านี้หมด ในกระถางก็จะได้โตขึ้นมา เราจะได้มีกินทั้งปี ย่าก็คิดว่าย่าจะปลูกเพิ่มเพื่อ ให้มีกินทั้งปี อันนี้ย่าปลูกไว้เยอะ เนี่ย ย่าก็เลยว่า มาปลูกให้ได้มีผักชีกินทั้งปี ย่าปลูกขึ้นช่าย ขึ้นช่าย ขึ้นเชยปลูกหมดแล้ว เนี่ย อันนี้ย่าก็เลย มาให้ดูของที่ปลูกไว้ตะกร้าแรก อันนี้ย่าปลูกต้นไม้ไว้เยอะ เนี่ย ย่าปลูกต้นไม้ไว้เยอะ อันนี้เป็นขึ้นช่ายเนี่ย ย่าเพิ่งฉีดนมไปเนี่ย ฉีดนมไว้ เพื่อให้เขาโต ขึ้นช่ายโตช้ามากเลยอ่ะ เนี่ย ย่าก็ เดี๋ยวก็จะปลูกอีกขึ้นช่าย เดี๋ยวต้องไปซื้อเมล็ดมาปลูก เพื่อให้ เรามีกินทั้งปี เพราะยุคนี้ยุคออกนอกบ้านไม่ได้ โรค วันนี้ ก็ มาปลูกผักชีให้ดู ย่าก็ไปเอาใบไม้แห้งมา เนี่ย เดี๋ยวย่าจะขยำใส่ โรยไว้ ขยำโรยไว้เพื่อ ผักชีขึ้นมาเขาจะได้แบบ ไม่ล้ม แบบประคอง ให้พื้นดินชุ่มหน้าดินชุ่มชื้นด้วย ย่าก็เลยว่าไปเอาใบไม้มาขยำ ถ้าเป็นฟางนะมันจะดีกับใบไม้ ย่าแต่ว่าเราไม่มีฟางเราก็ใช้ใบไม้นี่แหละ เพราะว่าใบไม้มันหาง่าย ฟางเราอยู่ในเมืองเราก็เลยหาฟางไม่ค่อยได้ อันนี้ย่าก็วันนี้ย่าก็จะมาปิดคลิปแค่นี้เลยจ้ะ มาปลูกผักชีเพิ่ม สวัสดีค่ะ